ตัวพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาในรัฐบาลของท่านนะครับในเมื่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทั่วภาคเหนือ เดือดร้อนกันมากนะครับไม่ใช่แค่สองร้อยสาม พี่น้องออกมาจากในร่มให้หมดนะครับ
ถามว่ารัฐบาลพร้อมหรือไม่ มียางจะลงย่ำในนา พญาจะลงย่ำเมืองแต่อันนี้ยัง ไม่มีคำ
Low check one two two two.
ยืนยันจาก นายกรัฐมนตรี ถ้าเป็นพญาจริงแล้วต้องมารับรู้ปัญหาของพี่น้อง และสัญญาว่าจะแก้ไขให้ภายในสามสิบวันนั่นคือการเจรจาแก้ไขอย่าง
Low check one.
ชัดเจน ถ้าหากเป็นแบบนี้ ข้างหลังพร้อมหรือไม่ ข้างหน้าพร้อมหรือไม่ ข้างกลางพร้อมหรือไม่ ด้านหน้าขยับครับ ออกมาแล้วครับไหนลงกินข้าวกินอย่างแล้ว ออกมา ปัญหาของเขา สู้แล้วสู้เล่า ปีสี่ห้า สู้กับบิดาของท่าน ตอนนี้ท่านมาเป็นนายก ก็ต้องมารับรู้ถึงปัญหาเก่าๆถ้ามาทำอย่างนี้คนจนบะมีที่ ในโอกาสของพี่น้องเขาคนจน
Low check one two two.
ถ้าเขา จะ ปัญหามันจะแก้ได้หรอบ่ต้องไปกลัว ในเมื่อกระทำความดีเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะ คนเราตายเตื้อเดียว ที่ไผ่ตายไปทิ้งเตื้อ
Low check one.
ตายเพื่อ สร้างความดี
Low low.
แต่ลายกระจายตัวเลยค่ะแต่ลายแบบผู้แม่แต่หน้าแดงวันนี้เราเด้ รู้แต่เล่นงานรู้ชัดๆเนี่ย คนเดินข้างหน้าก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินนะคะแต่ลายแต่ลายนะคะ จะได้กระจายตัว มาขอพอชนเดินที่นั่นแต่คอยอยู่ท้ายๆถอยไปก่อนนะคะ คอยอยู่ท้ายๆถอยไปก่อนค่ะ
นี่没我说苗的，听无？你没我说我拉听我苗，
รถขบวนรถจะเป็นอย่างแรกเลยมาเด้
你没起来我要。
โอเคครับพี่น้องเอ้ย
那红嘛得啦，那红嘛得那红。
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ เมื่อเช้าเราได้เจรจานะครับวงเล็กๆกับตัวแทนของรัฐบาลที่ชื่อสมคิดเชื้อคงนะครับตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับ แต่เรายืนยันว่านี่ไม่ใช่การเจรจาแก้ไขปัญหาเป็นเพียงการคุยกรอบ